วันนี้ก็มีรถเข้ามาใหม่อีกแล้วหนึ่งคันนะครับ เป็น TOYOTA Hilux REVO สองจุดสี่ ENTRY ปี สองพันยี่สิบสอง เกียร์ธรรมดานะครับ คันนี้มาเปิดราคากันอยู่เพียงแค่ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มเริ่มชมกันได้เลย ก็สำหรับคันนี้นะครับผมก็จะเป็นกระจังหน้านะครับ เป็นรอบๆโครเมียมนะครับ เป็นกระจังหน้าใหญ่รุ่นใหม่นะครับ แล้วก็ตรงกลางเนี่ยจะเป็นสีดำเงานะครับ จากรุ่นปี ยี่สิบ ก็จะเป็นพลาสติกสีดำธรรมดานะครับ โคมไฟตานะครับผมก็จะเป็นรมดำอ่าด้านในก็โคมไฟใสๆเลยนะครับ รุ่นนี้ยังไม่มีไฟตัดหมอกมาให้นะครับ สีสันโดยรวมก็คือโอเคเลยนะครับผมได้ค่อนข้างเดิมรอบคันเลย แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่องล้อแม็กนะครับ ที่ทางเราแถมให้ เป็นแม็กใหม่ยางใหม่นะครับ ยางใหม่ปียี่สิบสามอ่าที่แถมให้ชุดหนึ่งพร้อมกับน็อตล้อ ชุดใหม่ยกชุดเลย อ่าแล้วก็ด้านข้างนะครับ ปียี่สิบสองก็จะมีเป็นไฟเลี้ยว มุมกระจกนะครับ มีให้เรียบร้อยโลโก้โครเมียมนะครับ มือเปิดยังเป็นมือเปิดดำธรรมดาอยู่ อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ก็สำหรับภายในก็จะเป็นกระจกไฟฟ้านะครับ อ่า กุญแจรีโมทได้มาหนึ่งดอกนั่นเองนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเรื่องออปชันอาจจะอธิบายอีกทีนึงนะครับผม ก็โครงสร้างก็เดิมๆสวยๆนะครับ นี้เป็นกุญแจ ได้ดอกรีโมทมาหนึ่งดอกนะครับ แล้วก็จะมีส่งเรื่องผ้ายางคู่หลังที่ว่าแถมให้จากทางเรานั่นเองนะครับ อ่ะโอเคมาดูในส่วนอื่นกันต่อนะครับ ด้านหลังด้านหลังก็ เปลี่ยนล้อให้ใหม่ทั้งหมดสี่ล้อนะครับ แล้วก็ชัสซีด้านล่างนี่ดำๆสวยๆเลย ยังไม่มีรอยผุรอยสนิมใดๆนะครับ ท่อพักก็ยังเงาๆอยู่ อ่ารถเดิมๆท่อเดิมๆนะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นตัว Z Edition เหมือนกันนะครับ เป็นแคปตัวเตี้ย แล้วก็จะมีในส่วนของเรื่อง Max Liner นะครับ มีให้เรียบร้อย อันนี้มาจากเจ้าของเดิม อ่า ด้านท้ายนะครับผมด้านท้ายก็ไฟนะครับ ไม่มีรอยบิ่นรอยแตกรอยร้าวนะครับ ผมพร้อมใช้งานนะครับ โลโก้โครเมียม มีให้ครบนะครับ กรอบป้ายทะเบียนกันน้ำมีให้เรียบร้อย อ่าก็จะเป็นโลโก้ของเขานะครับ ที่มีมาให้ ด้านนี้ก็ไฟก็ยังสวยอยู่นะครับ สีสันโอเคเลยนะครับ ผมด้านหน้าด้านข้างด้านหลังนะครับอ่าบังฝุ่นมีให้เรียบร้อยนะครับ ผมแล้วก็ช่วงล่างด้านนี้ ก็ยังอยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งานนะครับ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเรื่องโครงสร้างด้านหน้ากันต่อ นะครับ ด้านประตูฝั่งแถบซ้ายนะครับ ผมก็โครงสร้างนะครับน็อตไม่แกะไม่ถอดแม้แต่ตัวเดียวนะครับรอยมาร์กเม็ดอาร์คจุด ต่างๆนะครับ ก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่าเดี๋ยวผมขออนุญาตไปด้านนู้นเลยแล้วกันนะครับ จะได้สตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กันว่า เลขไมล์เยอะหรือเปล่าสำหรับคันนี้นะครับ อ่าลองชมกันครับผม อ่ะก็สำหรับคันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูออปชันด้านในกันว่าได้ให้อะไรมาบ้างนะแวะด้านนี้ก่อนเลย ก็จะมีเป็นเอกสารสำเนานะครับ แล้วก็ใบเช็คศูนย์ เช็คระยะ หกหมื่นห้าพัน ให้แล้วเรียบร้อยนะครับผม ต่อไปก็เข้าที่ เจ็ดหมื่น โล เจ็ดหมื่น กว่าโลนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตดูก่อน อ่า ต่อไปก็เข้าที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ อ่า เช็คระยะหมื่นโลให้แล้วเรียบร้อย ต่อไปเข้าที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน ได้เลยนะครับ อันนี้หมดไปทั้งสิ้นหลายบาทอยู่ นะครับ หลายบาทอยู่ อันแรกมัน สองพัน สองพันแปด นะครับ แล้วก็มีค่าอะไหล่ค่าที่ว่าเปลี่ยนต่างๆนะครับผม ก็อีก สองพัน กว่าบาทนะครับ นี้พันกว่าบาท ค่าเช็คระยะ แล้วก็นี้เปลี่ยนนู่นนี่นั่นอีกพันกว่าบาทนะครับ ก็หลายตังค์อยู่ นะครับผม อ่า แล้วก็จะมีเป็นสมุดเกี่ยวกับเรื่องของจอเครื่องเล่นนะครับ แล้วก็คู่มืออะไรอยู่นี้ครบหมดเลยนะครับ แล้วก็แวะดูสำเนากันก่อนเลย อันนี้โอนย้ายเข้าชื่อกิจรุ่งโรจน์แล้วเรียบร้อยนะครับผม เป็นรถเจ้าของเดียวจากป้ายแดงโอนเข้าที่เราก็เป็นลำดับที่สองนะครับ รถปี สองพันยี่สิบสอง จดทะเบียน ปี หกห้า นะครับผม จดกรกฎาคม ปี หกห้า โอเค ถูกต้องนะครับ อ่า แล้วก็คอนโซลด้านหน้านี่คือ ร่องรอยนี่แทบไม่มีเลยนะครับ อาจจะมีตรงนี้นิดหน่อยนะครับ น่าจะแบบติดตั้งที่คีบโทรศัพท์เงี้ย แล้วเวลาแบบถอดอาจจะโดนเป็นรอยนิดหน่อยนะครับ แล้วก็คันนี้เลขไมล์ที่ หกหมื่นห้าพัน นะครับ ตามที่แจ้งเมื่อตอนข้างต้นนี้นะครับผม เช็คระยะศูนย์ให้เรียบร้อยนะครับ มีถุงลมนิรภัยให้สามลูกนะครับผม ก็จะมีตรงขาให้อีกลูกหนึ่งสำหรับ Toyota Hilux Revo จอเครื่องเล่นนะครับผม เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี iPod นะครับ Android Auto มีให้ครบนะครับผม แล้วก็ระบบแอร์ปรับแมนนวล ช่องชาร์จไฟสองช่องนะครับ ช่องวางของ เกียร์ธรรมดาหกสปีด นะครับ ช่องวางแก้ว แกะกลางใส่ของนะครับ มีให้เรียบร้อย แล้วก็สำหรับฝ้าเพดานนะครับผม ก็จะมีเป็นกระจกสองหน้าฝั่ง คนนั่งนะครับ แล้วก็ฝั่งนี้ก็มีเป็นรอยเจิมมานะครับ น่าจะใช้เป็นปากกาเมจิกเจิมมาให้ อันนี้ก็ถ้าสปาไปเรื่อยๆ เดี๋ยวมันก็อาจจะหายไปในที่สุดนะครับ หรือว่าถ้าชื่นชอบก็เอาไว้แบบนี้เลย หรือว่าจะแบบเจิมทับไปก็ได้เหมือนกันนะครับ แล้วแต่คุณลูกค้าชื่นชอบนะครับ ส่วนต่างๆก็อยู่ในสภาพที่ดีพร้อมใช้งาน ฟิล์มก็โอเคเลยนะครับ ก็ภายในก็คงมีกันประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมเครื่องยนต์กันต่อว่า สวยงามหรือเปล่านะครับ อ่ะ มาดูต่อที่เครื่องยนต์นะครับ Toyota Revo ฝากระโปรงจะค่อนข้างหนักนิดนึง <laughs> นะครับ อ่ะ เครื่องยนต์ก็จะเป็นเครื่องยนต์เดิมๆนะครับผม เครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ แผ่นเพจรุ่นนี้ ยี่สิบสอง ยี่สิบสอง ต้นปีเนี่ยก็ยังอยู่ที่ ด้านแก้มด้านในอยู่นะครับ ถ้าตั้งแต่ปลายปีหรือว่า ยี่สิบสาม ต้นปีมันเนี่ยก็จะเป็นอยู่ของในตรงประตูแคปแหละนะครับ มีเบรก เอ บี เอส ให้เลยให้เรียบร้อยนะครับน็อตแก้มน็อตฝาไม่มีรอยแกะรอยถอดอ่า เครื่องยนต์เกียร์กล้อง อี ซี ยู นะครับ มีรับประกันให้จากทางเรามีใบรับประกันให้ในวันที่คุณลูกค้ารับรถนะครับ ส่วนเรื่องค่าจัดไฟแนนซ์นะครับ ค่าโอนทะเบียนพรบภาษีต่างๆ ก็ ฟรีทุกค่าดำเนินการนะครับผมก็ ฝากกันไว้ด้วยนะครับกับ Revo คันนี้นะครับ ราคาเพียง สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ รับส่วนลดทันทีสำหรับคุณลูกค้าเงินผ่อนอีก สองหมื่น บาทนะครับ เหลือเพียง สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสนใจติดต่อเข้ามาได้ที่ KRsmartCar ครับ ชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันให้ด้วยนะครับผม แล้วเดี๋ยวเราก็มาพบกันมาในคลิปถัดไป วันนี้ขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ